โหไก่โคตร โอ้ ดูที่ถึงไหม โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ จะพาไปเก็บเพลิงคลั่งแหวกเวหานะครับหรือที่ผมเรียกว่า ตา sniper นะยิงไกลมากครับผม ก็ มีค่า status เริ่มต้นก็คือศรัทธา 22 นะครับที่จะต้องมีในการติดตั้งนะครับ ก็ใช้งานได้ดีครับแล้วก็ใช้มายาวๆเลยใช้มาโอ้โหใช้ได้หลายสถานการณ์นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่โบสถ์สงบใจนะครับ แล้วก็วิ่งเลาะลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีแมลงนะแมลงเงินอยู่นะครับ ก็วิ่งมาไม่ยากครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยไปโบสถ์สงบใจนะครับเดี๋ยวผมแนะนำเส้นทางเพิ่มเติมให้นะ ก็คือเริ่มต้นที่ประตูตะวันออกเลยานะครับเดินเลื่อยขึ้นมานะครับเลาะขอบมาเลาะขอบมาดีๆนะตรงนี้จะเจอเพลิงคลั่งนะครับพยายามหลบให้ดีนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ไป กำจัด โบสถ์เพลิงคลั่งนะให้เดินอ้อมมา เดินอ้อมเลาะขึ้นมานะครับตาม cursor ที่ผมเลื่อนไปให้นะครับเข้ามาที่โบสถ์สงบใจแล้วค่อยเลื่อนลงมาก็ได้ครับ จะง่ายหน่อย เดี๋ยวเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปเลยนะครับไป เดินลงมาด้านล่างครับ เดินตรงมาเลยง่ายง่ายง่ายมากๆครับตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราไปถึงแล้วนะครับมันจะมี เหมือนหนูครับ ถ้าเราเจอหนูปุ๊บเนี่ยก็คือถึงแล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงกลางมีหนูล้อมรอบพอดีนะครับเดี๋ยวพยายามกำจัดหนูให้เรียบร้อยก่อนนะครับค่อยเข้าไปเก็บก็ยังทันนะครับ ตีหนูให้เรียบร้อยเลยครับหนูมันซ่านะครับ <laughs> โอเคก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็ทำตาม request ของท่านผู้ชมแล้วนะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับก็ช่วยกันติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ